สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านและสมาชิกกลุ่ม VIP by Name ล้มโต๊ะก่อนอื่นเลยนะครับผมสำหรับพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วเสียมากกว่าได้นะครับเนมขอแนะนำกลุ่มนำบวกของเราเลยมีทั้งแนวทางบอลเต็งบอลสเต็ปแบบ VIP โดยตอนนี้ครับกลุ่มของเนมเดินทางมาถึง V3 เป็นที่เรียบร้อยแล้วและกำลังจะเปิด V4 ในเร็วๆนี้ก็ถ้าพี่ๆนักลงทุนท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่ม VIP ของเนมนะครับสามารถแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันด้วยนะครับหรือท่านใดไม่สะดวกพิมพ์ค้นหาก็สามารถคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนซ้ายมือของหน้าจอก็สามารถทำได้ครับทางเรายินดีต้อนรับนักลงทุนทุกท่านเข้ามาร่วมเป็นครอบครัวเดียวกันกับเนมล้มโต๊ะท่านใดที่อยากบวกและกดเองยังเสียมากกว่าได้นั้นนะครับลองเปิดใจให้กลุ่ม VIP ของเนมล้มโต๊ะดูครับเนมรับประกันให้เลยครับว่าเพื่อนๆเข้ามาในกลุ่มแล้วตามเราทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนสรุปผลสิ้นเดือนนะครับทุกท่านบวกมากกว่าเสียแน่นอนท่านใดที่ต้องการบวกไปกับเราหรือเทคนิคการแทงสกอร์สูงแลกสกอร์สูงเต็มเวลาสามารถทักเข้ามาพูดคุยกับเนมและเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มได้เลยนะครับก่อนที่เราจะไปวิเคราะห์เกมกันนั้นนะครับเนมต้องขอกำลังใจจากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาเนมคัดบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆและสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนท่านใดอยากให้เนมแก้ไขวิดีโอตรงไหนนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้เลยทางเราจะได้นำไปปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมวันนี้ก็วันศุกร์ที่ 4 สิงหาคม 2566 แล้วนะครับถือว่าบอลเตะกันค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควรเลยสำหรับในวันนี้มีหลากหลายลีกหลากหลายดิวิชั่นที่เพื่อนๆสามารถเลือกลงทุนกับพวกเขาได้เลยและเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะครับเพราะเนมก็ยังคงหยิบมาวิเคราะห์เจาะลึกศึกฟุตบอลให้ดูกันเหมือนเดิมครับวันนี้เนมพาทุกท่านมาอยู่ในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับอยู่กันในบ้านของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์เปิดบ้านต้อนรับเซาท์แฮมป์ตันและเพื่อไม่เป็นการรบกวนเวลาของพี่น้องนักลงทุนมากจนเกินไปนะครับเราจะไปเจาะลึกศึกฟุตบอลคู่นี้กันเลยครับซึ่งวันนี้เนมพาทุกท่านมาอยู่ในบ้านของเชฟฟิลด์ครับเปิดบ้านต้อนรับเซาท์แฮมป์ตันเจ้าบ้านเองนั้นก็อยู่อันดับที่ 3 ของตารางแข่งมาแล้ว 46 นัดชนะไปถึง 28 เสมอ 12 แพ้ไปถึง 6 นัดครับ win rate อยู่ที่ 60.9% แต่ฟอร์มในบ้านของเขานั้นก็ถือว่าค่อนข้างไว้วางใจได้เลยนะครับผมสำหรับนัดนี้ 23 นัดที่มีโอกาสได้เปิดบ้านนั้นสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ถึง 16 นัดครับเสมอกัน 6 นัดและแพ้ไปเพียงนัดเดียวเท่านั้น win rate อยู่ที่ 69.6% แต่ฟอร์มส่วนตัวของเซาท์แฮมป์ตันทีมเยือนนั้นค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผมแข่งมาแล้ว 38 นัดคว้าชัยชนะมาได้เพียง 6 เสมอ 7 และแพ้ไปถึง 25 ครับ win rate มีเพียง 15.8% และผลงานนอกบ้านของเขานั้นก็ต้องบอกเลยครับว่าน่าเป็นห่วงจริงๆ 19 นัดล่าสุดที่มีโอกาสได้ออกไปเตะนอกบ้านนะครับผมสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียง 4 นัดเสมอ 2 และแพ้ไปถึง 13 ครับ win rate มีเพียง 21.1% และฟอร์มส่วนตัวของเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์นั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงอยู่ในระดับหนึ่งเลยนะครับผม 10 นัดล่าสุดนั้นสามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้เพียง 3 นัดเท่านั้นเสมอ 3 และแพ้ไปถึง 4 นัดครับอัตราการทำเงินนั้นก็คืนทุนคืนกำไรกับพี่น้องนักลงทุนไปได้เพียง 3 นัดซึ่งนัดล่าสุดนี้นะครับผมเป็นเชฟฟิลด์ที่มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับลูตันทาวน์ครับเมื่อวันที่ 29 กรกฎาคม 2566 แต่นัดนี้นะครับผมเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์นั้นไม่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ครับแพ้กับลูตันทาวน์ไปจบสกอร์ที่2-1 แต่ว่าฟอร์มการเล่นในบ้านของเชฟฟิลด์นั้นก็ถือว่าค่อนข้างไว้วางใจได้เลยครับ6นัดล่าสุดนั้นสามารถคว้าชัยชนะมาได้ถึง4นัดเสมอ1นัดและแพ้1นัดครับซึ่งนัดล่าสุดนั้นเองนะครับผมมีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับลูตันทาวน์ครับที่เนมได้พูดไปแล้วเมื่อสักครู่นี้และไม่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ครับแพ้กับทีมเยือนไปจบสกอร์ที่2-1ฟอร์มส่วนตัวของทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยนะครับผม10นัดล่าสุดนั้นสามารถคว้าชัยชนะมาได้เพียงนัดเดียวครับเสมอ2นัดและแพ้ไปถึง7นัดอัตราการทำเงินก็คืนทุนคืนกำไรกับพี่น้องนักลงทุนไปได้2นัดและนัดล่าสุดนี้เองนะครับผมก็มีโอกาสได้เปิดบ้านต้อนรับอาเซตอัลมาครับเมื่อวันที่29กรกฎาคม2566แต่ในนัดนี้นะครับผมไม่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้ครับแพ้กับอาเซตอัลมาไปจบสกอร์ที่1-0และฟอร์มการเล่นนอกบ้านของเซาท์แฮมป์ตันนั้นก็ถือว่าค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆเลยครับ9นัดล่าสุดนั้นสามารถคว้าชัยชนะมาได้เพียงนัดเดียวครับเสมอกัน3นัดและแพ้ไปถึง5นัดแต่ว่านัดล่าสุดนี้มีโอกาสได้บุกไปเตะในบ้านของเลดดิ้งครับเมื่อวันที่22กรกฎาคม2566ในนัดนี้นะครับผมเซาท์แฮมป์ตันสามารถคว้าชัยชนะกลับบ้านได้สำเร็จครับจบสกอร์ไปได้ที่4-2และ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผม10นัดล่าสุดนั้นเป็นเชฟฟิลด์ที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้เพียง2นัดเท่านั้นครับเสมอกัน4นัดและเป็นเซาท์แฮมป์ตันที่สามารถคว้าชัยชนะไปได้ถึง4นัดซึ่งนัดล่าสุดนะครับผมก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อปี 2022 เลยครับเป็นเซาท์แฮมป์ตันที่เปิดบ้านต้อนรับเชฟฟิลด์แต่ไม่สามารถคว้าชัยชนะเข้าบ้านได้นะครับผมแล้วก็ไม่ได้แพ้กับทีมเยือนอย่างเชฟฟิลด์ไปทำให้ในนัดนี้ต้องแบ่งคะแนนกันไปครับจบสกอร์ได้ที่1-1และถ้าเราไปดูจาก rate ราคาและตารางที่เราสามารถเลือกจิ้มเลือกลงทุนกันได้แล้วนะครับผมเปิดมาที่3ราคาซึ่งราคาแรกเปิดมาให้ทีมเยือนอย่างเซาท์แฮมป์ตันนะครับต่ออยู่ราคาปอส่วนราคาที่2นั้นก็เปิดมาที่ต่อเสมอและราคาสุดท้ายก็เปิดมาที่เซาท์แฮมป์ตันต่ออยู่ครึ่งลูกซึ่งถ้า rate ราคามันออกมาแบบนี้แล้วนะครับผมพี่ๆเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านก็อย่าลืมไปเช็คราคา1คูณ2กันด้วยเพราะ rate ราคา1คูณ2ที่เขาตั้งมานั้นนะครับหากนัดนี้เชฟฟิลด์สามารถคว้าชัยชนะไปได้เขาจะจ่ายคุณอยู่ที่ 2.9 และถ้าผลออกมาเสมอครับเขาก็จะจ่ายคุณอยู่ที่ 3.3 และถ้าผลสรุปเป็นคู่นี้เซาท์แฮมป์ตันสามารถคว้าชัยชนะเข้าไปได้นะครับผมเขาก็จะจ่ายคุณอยู่แค่ 2.2 เท่านั้นซึ่งวันนี้นะครับผมเนมมองว่าเจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์นั้นคงไม่ปล่อย3แต้มหลุดมือไปได้อย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นสำหรับในค่ำคืนนี้เลยนะครับผมเนมขอให้ไปที่เจ้าบ้านอย่างเชฟฟิลด์เวนเดย์ครับทำเงินทำกำไรกับพี่น้องนักลงทุนอย่างพวกเราได้แน่นอนก็จบลงไปแล้วนะครับผมที่เราหยิบมาฝากนักลงทุนทุกท่านก็หวังว่าจะทำเงินทำกำไรให้กับนักลงทุนทุกท่านนะครับขอให้ตื่นมารับเงินกันแบบทั่วหน้าส่วนท่านใดที่อยากได้ทรรศนะบอลเต็งกับบอลสเต็ปแบบ VIP นะครับคลิกลิงก์ที่เนมปักหมุดไว้ให้ใต้คอมเมนต์หรือจะแอดไลน์มาหาเนมโดยตรงได้ที่ @dmy88 อย่าลืมมีแอดนำหน้ากันนะครับหรือจะสแกน QR Code ที่เนมขึ้นไว้ให้บนหน้าจอก็สามารถทำได้นักลงทุนท่านใดที่กดเองแล้วยังเสียมากกว่าได้อยู่นะครับก็อยากให้ลองเปิดใจกับกลุ่มเนม VIP ดูผมรับประกันให้เลยนะครับถ้าทุกท่านเข้ามาแล้วตามทุกวันบวกกับมีวินัยในการลงทุนที่ถูกต้องถูกเวลา สรุปผลสิ้นเดือนนะครับนักลงทุนทุกท่านบวกมากกว่าลบแน่นอนครับท่านใดที่อยากบวกไปกับเราหรือทรรศนะบอลสูงแลกบอลสูงเต็มเวลานั้นสามารถทักเข้ามาขอเข้ากลุ่ม VIP กับเนมได้เลยนะครับและท่านใดนะครับที่เป็นสายบอลสดนะครับไม่ควรพลาดเลยในกลุ่มเรานะครับมีนำบอลสดตลอดเวลาไม่ต้องกลัวเงียบเหงาแน่นอนครับผมพาบวกบอลสดตลอดทั้งวันนะครับก็จะหากท่านใดนะครับสนใจแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกับเนมได้เลยวันนี้ได้หมดเวลาของเนมลงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับแต่ก่อนที่เราจะจากกันไปนั้นนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดเวลาเนมอัปเดตคลิปบอลสดๆใหม่ๆมาฝากเพื่อนๆนักลงทุนทุกท่านสำหรับวันนี้เนมต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ